วันนี้ก็มีลูกค้ามารับบริการไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่หน้าร้านนะคะรถลูกค้าก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ Suzuki Celerio ลูกค้าก็จัดเซตนี้เลยนะคะ ก็จะเหมาะกับรถใหม่เลขไมล์น้อยๆเลย เดี๋ยวเรานะคะก็จะยกรถขึ้นลิฟต์นะคะ แล้วก็จะไปถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำมันเครื่องที่ออกมาจะมีสีดำข้นนะคะ เนื่องจากว่าสิ่งสกปรกเนี่ยออกมาด้วย แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนตัวกรองน้ำมันเครื่องกันเลยนะคะ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปใส่น้ำมันเครื่องตัวใหม่กันเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยเลือกเป็น Special Tech AA ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นะคะ เบอร์นี้จะเหมาะกับรถที่เลขไมล์น้อยๆ หรือว่ารถใหม่เนี่ยตัวนี้ก็จะเหมาะเลยนะคะ และนี่เลยค่ะ พร้อมนำเสนอมากๆ ตัวนี้จะเป็น CERATEC นะคะจะช่วยเคลือบเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะมีสารพิเศษที่เรียกว่าไมโครเซรามิกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเคลือบได้ถึง ห้าหมื่น กิโลเมตรเลยสำหรับใครที่อยากปกป้องเครื่องยนต์ขั้นสุดเนี่ย ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเทใส่น้ำมันเครื่องได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่น้ำมันเครื่องต่อกันค่ะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ สามารถทักแอดมินมาได้เลยนะคะ จองคิวก่อนได้เลย หรือว่าจะมาหน้าร้านได้เลยนะคะเทวรีสามสามร้านติดถนนแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็พิเศษสำหรับลูกค้าเลยก็จะฉีดล้างเซ็นเซอร์ แอร์ โฟร์ ให้นะคะ แล้วก็จะฉีดสเปรย์โฟมล้างหน้าห้องเครื่องให้ด้วยนะคะ ใครที่อยากได้บริการดีๆแบบนี้เนี่ยสามารถแวะมาหน้าร้านได้เลยนะคะ ร้านเนี่ยอยู่หนองจอกกรุงเทพนะคะ หรือว่าลูกค้าที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านเนี่ยแต่ว่าอยากจะซื้อน้ำมันราคาโปรดีๆเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะคะทักแชทหาแอดมินตามช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะคะ